สวัสดีครับลูกค้าครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผู้การยุทธนะครับในช่อง Hino OK นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมได้นำรถนะครับทั้ง2คันนี้นะครับอยู่ข้างหลังผมนะครับเป็นตัว FG ตู้10บานนะครับของ2อู่นะครับ เป็นการเอามา battle กันเลยนะครับว่าแต่ละอู่นั้นทำออกมาแล้วสวยมากกว่ากันไหมนะครับแล้วก็แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ2คันนี้นะครับเป็นตัว FG 8J R1A นะครับเป็นตัว 7.8 เมตรทั้งคู่เลยนะครับเป็นตู้10บานทั้งคู่ด้วยนะครับแตกต่างกันที่สีนะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือของผมนี้จะเป็นสีเขียวเป็นอู่ T&N นะครับส่วนฝั่งทางด้านขวามือของผมนี้จะเป็นสีแดงนะครับเป็นมุมแดงนะครับมุมแดงกับมุมเขียวส่วนมุมแดงเนี้ยจะเป็นของอู่ TBM นะครับลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะพามาดูในเรื่องของความสวยงามความแตกต่างกันว่าอู่ไหนเป็นยังไงลูกค้าอยากได้อู่ไหนก็เลือกเข้ามาได้ผู้จัดการยุทธนะครับสามารถที่จะ แนะนำและก็จัดให้ได้ทุกเคสทุกแบบเลยนะครับและก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกด Subscribe นะครับกดไลค์ให้กับทางทีมของเราด้วยนะครับทางผู้การยุทธด้วยทางช่องด้วยนะครับอย่างก็ฝากด้วยนะครับเบอร์ติดต่อผู้การยุทธก็คือ 0956641453 เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้แบบนี้สวยๆแบบนี้โทรเข้ามาเลยครับเราไปดูเลยครับว่าทั้งสองอู่นี้แตกต่างกันยังไงไปครับ โอเคครับเรามาดูกันนะครับว่าข้างหน้านั้นแตกต่างกันยังไงฝั่งแดงนั้นจะไม่มีสเกิร์ตด้านล่างเห็นไหมครับส่วนฝั่งขวานะครับฝั่งเขียวจะเป็นสเกิร์ตด้านล่างซึ่งผมจะพาดูทีละคันนะครับด้านหน้านี้ไม่มีแตกต่างกันแต่ฝั่งแดงนะครับตรงข้างหน้านะครับตรงที่จับเบียบขึ้นนะครับตรง จับสำหรับเช็ดกระจกข้างหน้านะครับจะทำเป็นสีแดงคาดมาเลยจากอู่นะครับส่วนฝั่งทางสีเขียวนี้ก็จะไม่ได้มีนะครับในส่วนของแต่ข้อแตกต่างนะครับฝั่งสีเขียวก่อนเลยละกันเนาะสำหรับอู่ T&N นี้นะครับอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ ฝั่งสีเขียวเขาจะมีตัวสเกิร์ตด้านล่างมาอันนี้คือลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็ติดตั้งมาพร้อมรถเลยนะครับเพิ่มราคาเข้าไปนะครับถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้นะครับสวยๆนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวผู้การยุทธจะจัดให้เลยนะครับอย่างสวยงามเลยนะครับส่วนฝั่งสีแดงตัวนี้นะครับลูกค้าก็สั่งตรง โปหน้าไอ้ข้างหน้าเนี่ยครับที่จับขึ้นสำหรับ เช็ดกระจกเนี่ยนะฮะว่าขอเป็นสีแดงได้ไหมซึ่ง อู่ TBM ก็จัดให้มาเลยนะครับเป็นฟรีมาเลยลูกค้าที่อยากได้แบบนี้ก็ติดต่อผู้การยุทธเข้ามาได้นะครับแล้วก็บอกว่าอยากได้เป็นแบบนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับในรถคันนี้นะครับหมวกนี้ก็แถมมาจากอู่เหมือนกันเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเขียวหรือแดงนะครับสไตล์ของหมวกของฮีโน่จะคล้ายๆกันนะครับลูกค้าจะสังเกตเห็นได้ว่าสวยงามไม่แพ้กันเลย มีแค่ detail เล็กๆ น้อยๆ เท่านั้น ซึ่งรถทั้งสองรุ่นนี้เป็นรถเดียวกันนะครับ เป็นรุ่น 60 ปี Anniversary ทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าพอเราไม่ได้ใส่สเกิร์ตด้านล่าง ตัวนี้ก็อาจจะกลับมามองดูว่าเหมือนน่าจะสั้นไปนิดนึงนะครับ แต่พอเราใส่สเกิร์ตด้านล่างลงไปนะครับ ความสวยงามลงตัวก็เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ดูยาวขึ้นมาหน่อย แต่ว่าการใช้งานไม่ได้แตกต่างกันนะครับ มีแค่ความสวยงามที่แตกต่างกันแค่นั้นเองนิดๆหน่อยๆ สวยคนละแบบเท่คนละสไตล์นะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ติดต่อผู้การยุทธเข้ามาได้เลยนะครับ เอาละต่อไปเราไปดูด้านข้างกัน คันนี้ผมจะไม่ลง detail อะไรแยกมากมายนะวันนี้ผมจะพามาดูตัวตู้ของแต่ละอู่เฉยๆนะครับลูกค้า สำหรับตู้ของอู่ TBM นะครับบานพับด้านข้างนะครับ เป็น 10 บานเหมือนกันนะลูกค้าเป็น 10 บานเหมือนกันเลยนะครับ บานพับด้านข้างตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 7 จะเป็นบานพับ 7 ตัวนะครับ โปรด้านหลังจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีแดงมานะครับ ก็ทำตามที่ลูกค้าต้องการมากันเลยทีเดียวนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะฮะของตรงไฟทับทิมของเขาจะมีคำว่า TBM นะครับ อยู่ด้านข้างเลยเป็นแบบนี้ สวยงามนะครับ ที่การมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นสไตล์ของ TBM มาเลยนะครับ เป็นแบบนี้มาเลยนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าสั่งมานะครับ ไปดูด้านท้ายกันนะครับ อันนี้ 10 บานก็จะเป็นแบบที่เปิดแบบนี้นะครับเยอะแยะมากมายแบบนี้นะครับ เป็น 10 บานเลยนะครับ ลูกค้า เห็นไหมครับว่าด้านท้าย มาบานพับกี่บาน 1 2 3 4 5 6 7 7 บานเช่นเดียวกัน จะสังเกตเห็นนะครับว่าข้างบนนั้นช่วงที่อยู่ใกล้กับข้างบนนั้น บานพับจะถี่หน่อย สังเกตไหมครับ บานพับช่วงนี้จะถี่หน่อย เพราะว่าช่วงนี้มีโอกาสที่ประตูจะตกนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็มีการแก้เกมโดยการใส่บานพับเข้าไปถี่ๆตรงนั้น เพื่อป้องกันที่ไม่ให้ประตูตกนะครับผม เห็นไหมฮะเขามีความรอบคอบมากแค่ไหน เขามีความใส่ใจมากแค่ไหนสำหรับอู่แต่ละอู่นะครับ detail อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่าความใส่ใจในการทำงานของเขาเนี่ยไม่แตกต่างเลย ด้านท้ายของอู่ TBM อันนี้นะครับจะเห็นว่าไฟท้ายเนี่ยเขาเปลี่ยนมานะครับ เป็นไฟกลม LED แบบอู่มาเลยนะครับ แต่ไฟถอยยังเป็นของ Hino อยู่นะครับ ที่นี่เขาก็จะใส่เป็นแบบอลูมิเนียมมาให้เลยนะครับนี่ฮะเงาเงาสวยงามเลย แล้วก็ลายตัวนี้นะครับก็เป็นสไตล์ของอู่ TBM เลยนะครับผมส่วนบานท้ายข้างหลังนี่นะครับ จะมีอยู่ที่ 1 2 3 4 เป็น 4 จุดนะครับ บานพับมีแค่ 4 จุดนะครับ ตรงนี้นะฮะเพราะว่ามันไม่ได้หนักนะหนักมากนะครับ ไฟทับทิมด้านบนเห็นไหมครับ เล็กๆ น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ มีความสวยงามนะครับ เห็นไหมฮะโอ้โหสไตล์ของเขานะ อันนี้คือเป็นสไตล์ของอู่ TBM นะ ลูกค้าดูเอาไว้ว่า อันนี้คือ TBM แล้วก็เดี๋ยวดูด้านข้างนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมพาไปดูของ T&N อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ เหมือนกันเช่นเคยนะครับ อู่ทุกอู่จะมีช่องอู่นี้อู่ TBM นี่จะมีตัวเก็บกล่องเก็บของมาให้ เห็นไหมฮะกล่องเก็บของมาให้นะครับ แล้วก็ ป้ายของเขาชัดเจน TBM Body Car นะครับนะฮะมีเบอร์มีอะไรเรียบร้อยนะครับ แต่ติดต่อมาที่ผู้การยุทธดีกว่านะครับผมโอเค อันนี้จะเป็นของ TBM นะครับ ถังน้ำมัน รถยูโร3นะครับ FG ชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็น FG 8JR 1A ตัว 7.8 เมตร ลูกค้าสามารถที่จะสอบถามแล้วก็ทักเข้ามาถามเพิ่มเติมกันได้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งกัน มาครับ มาดูอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นผลงานของ อู่ T&N นะครับลูกค้าซึ่งก็จะมีความสวยงามไม่ได้แตกต่างกัน ไฟทับทิมด้านบนจะไม่เหมือนกันนิดนึงนะครับ อันของอู่ TBM ก็จะยาวหน่อยของอู่ T&N ก็จะเล็กแล้วก็สั้นหน่อยนะครับ แต่ว่ากลางคืนนี้ก็สว่างไสวเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็น LED ทั้งคู่นะครับ ในส่วนของตัวนี้แตกต่างกันที่สเกิร์ตด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ลูกค้าจ่ายตังค์นะจ๊ะโอเค นะครับ ไปดูกันเลยด้านข้างเป็นยังไงนะฮะ ตัวนี้ก็ทำสีมาถึงตรงนี้เลย อู่นี้นะครับ ลูกค้าเลือกมาเป็นสีเขียวเหนียวซับนะจ๊ะลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวเหนียวซับมา ลูกค้าเห็นไหมครับ สีเขียวเขาก็จะมีความสวยงามอยู่พอสมควรเขียวไม่ได้เขียวมืดไม่ได้เขียวสว่างเวอร์นะครับ เป็นเขียวที่ลงตัวมากนะครับ ลูกค้าเลือกสีมาได้ match จริง ๆ นะครับ สไตล์ของอู่ T&N ตัวกันมอเตอร์ไซค์นะครับ ด้านล่างจะเป็นแบบยาวๆแบบนี้นะเป็นพับมานะฮะส่วนของทางอู่ TBM จะเป็นแบบกลมๆเหล็กกลมมาเลยนะครับ สำหรับตัวบานพับ 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวเช่นเดียวกันนะครับผมอู่นี้ก็ให้บานพับมา 7 ตัวเช่นเดียวกันมีรางน้ำด้านบนด้วยนะ เห็นไหมครับ สีเขียวเหนียวซับจริง ๆ ลูกค้า เขียวขาวแดงเข้ากันดีเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกตู้หนึ่งที่มีความสวยงามลงตัวเช่นเดียวกันเลยลูกค้าเห็นไหมฮะ สวยงามทีเดียวนะครับ ไปดูสีเขียวด้านท้ายกันเป็นยังไง สีเขียวด้านท้ายก็เป็นสไตล์ของอู่ T&N นะครับ T&N นะฮะเห็นไหมฮะ อันนี้คือเป็นด้านท้าย นะครับ สวยงาม ไฟตอนขณะถอยของอู่ T&N ก็มีให้ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูกันแป๊บนึง <coughs> เวลาที่ลูกค้าถอยรถนะครับ ไฟตรงนี้จะสว่างมากเป็นไฟ LED เห็นไหมฮะ ไฟก้อนนี้สว่างมากเลยนะครับ เป็นไฟ LED แล้วก็เวลาลูกค้าถอยก็จะมีไฟตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ให้กับการใช้งานของรถด้วยลูกค้า เวลาที่ถอยนะครับ นอกจากไฟท้ายของเราตัวนี้จะเป็นไฟท้าย LED ทั้งคู่เลยนะครับ มีข้างหน้าแล้วนะครับ ก็มีด้านท้ายอีกนะครับ LED อีก2 อัน นะครับ เห็นไหม แล้วก็สไตล์ด้านท้ายนะครับ นี่จะเป็นของอู่ T&N นะครับ T&N นะครับนะก็มีความสวยงามเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันครับ ด้านท้ายในตัวของบานพับก็จะเป็น 1 2 3 4 4 ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนไฟ LED ด้านบนนะครับก็จะมี 2 เม็ดนะครับ ส่วนของทาง TBM เขาจะมี 4 เม็ดฝั่งละ 4 เม็ดนะครับ เป็นไงครับ สวยงาม สวยงามลงตัวเช่นเดียวกันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ สวยงามไม่ได้น้อยหน้าใครเลยนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละที่คือจะบอกว่ายังไงดี เป็นเอกลักษณ์ของเขาอะนะครับ แต่ละคนแต่ละคนที่เลือกมาแต่ละอู่ที่ทำมา เมื่อสักครู่นี้ฝั่งของ TBM นะครับ ตรงไฟท้ายตรงนี้ก็เป็น LED เช่นเดียวกันนะครับ และก็จะเป็นเพลทสแตนเลสนะครับครอบอยู่นะครับ ส่วนของทางนี้จะเป็นสีนะครับทำสีลูกค้าสั่งทำสีมาเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้สวยงามลงตัวเช่นเดียวกัน สวยงามแตกต่างกันอย่างมีสไตล์ลูกค้านะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่จะพาดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ วันนี้เราจะดูกันแค่ภายนอกนะ ไม่ลงลึกภายในนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ด้านท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แน่นอนครับ เช่นเดียวกัน ฝั่งโน้นมีไฟถอย ฝั่งนี้ก็มีไฟถอย เท่ากับว่าไฟถอยที่เป็น LED ที่ส่องพื้นเนี่ยจะมีฝั่งละข้าง แล้วก็มีตรงท้ายอีก 2 เม็ดนะครับไม่ใช่ 2 เม็ดเป็น 2 จุดนะครับ ก็จะมีให้อีกแน่นอนครับ ที่นี่ก็จะมีกล่องเก็บของเช่นเดียวกันเลยนะครับ กับอู่ TBM เหมือนกันเลยนะครับ สไตล์เดียวกันเลยนะครับ ที่เก็บแบตเตอรี่ก็จะมีครอบมาแบบนี้นะครับเป็นช่องไว้ให้ นะครับ เป็นยังไงบ้างครับลูกค้ามีความสวยงามขนาดนี้ลูกค้าคนไหนยัง อยากได้แบบนี้บ้างไหมนะครับ อยากได้อู่ไหน อยากได้แบบไหนติดต่อผู้การยุทธเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู แล้วก็2คันนี้ลูกค้าก็เลือกได้ทั้ง2อู่เลย นะครับ เห็นถึงความสวยงามแตกต่างกันแล้วนะครับ ความทะมัดทะแมง ความหรูหรา ความสวยงาม ความเท่นะครับ มีหมดทุกอย่างทุกสไตล์ ลูกค้าก็อยากได้อะไรก็ติดต่อเข้ามา เดี๋ยวผู้การยุทธจัดให้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลูกค้าถ้าอยากจะได้แบบนี้ก็ทักเข้ามาแล้วก็บอกว่าเอาคลิปเอาอู่นั้นอู่นี้แจ้งมาได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ร้อนร้อน <laughs> โอ้ยโอเค ครับผม แล้วก็ สำหรับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีความต้องการที่อยากได้รถนะครับ ของ Hino รุ่น FG 8JR 1A นะครับ ตัว 7.8 เมตรเนี่ยนะครับ เป็นตู้แบบที่ทั้ง 2 อู่ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผู้การยุทธเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0956641453 แล้วก็สำหรับรายละเอียดต่างๆ ที่อยากจะได้เพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับ ถ้ายังไม่ได้ซื้อรถนะครับ ติดต่อผู้การยุทธเข้ามาลูกค้าไม่มีผิดหวังแน่นอน ได้ของดีของมีสไตล์ของสวยงามของเท่แน่นอนเพราะผู้การยุทธชอบรถสวยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยอีกหนึ่งคลิปนะครับ ขอบพระคุณครับลูกค้าครับ สวัสดีครับ